สวัสดีครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ปิดบ่อ ครับ ดินมองสีเอาไปถมนะครับ มองที่สีถมดินนั่นเต็มแล้วนะครับ นี่ นี่ดินทราย ที่เอาไปถมนะครับ มันพอแล้วบัดนี้ก็ดี ปิดปิดบ่อไว้นะครับ ปั้นคู่รัดทั้งนั้นนะครับ ให้มันเป็น คันเพิ่นเฮ็ดเขาเฮ็ดหน้าได้นะครับ พอปั้นคันหน้าขึ้นใส่ไว้ กันน้ำไว้ ถ้าเพิ่นสิเอาเพิ่มหรือมีผู้ใดสิถมดินอีก นะครับเฮาจังค่อยมาเอานะครับจังค่อยเข้ามาเอาอีกรอบต่อไปนะครับ นี่น้ำน้ำออกนะครับนี่น้ำซึม นี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นระดับเดียวกับ ให้นี่แหละครับนี่แต่ว่าระดับต่างกันต่างกันหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวผ่านไปเบิ่งซื้อหนาคู่นั้นว่าต่างกันหลายปานใด นี่ครับสูงสูงกว่ากันหลายนะครับ แปลงเทิงกับแปลงล่างนี่ คันหน้ากับเฮ็ดคันบางใหญ่แหละครับ เพราะว่ากันเฮ็ดคันน้อยมันมันกันน้ำบ่อยู่เนาะมัน เวลามีน้ำมาขังมันมัน น้ำมันเซาะคันหน้าขาดนะครับ เลยได้เฮ็ดคันใหญ่ๆ นี่ก็ตักดิน เคลียร์เคลียร์ไว้นะครับปรับให้มันเสมอเนาะ มองนี่เพื่อนได้ให้เพื่อนได้เฮ็ดเฮ็ดหน้าได้คือเก่านะครับ ตรงนี้ก็ปั้นคันนาไว้นะครับ เฮ็ดเป็นคันนาไว้กันน้ำไว้ ปั้นคันนาก็รีดหลังคู่ไว้สวยๆนะครับนี่ ทำไว้สวยๆ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม